เฮ้ทุกคนวันนี้เรามางาน Bike Life ครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ ก็นำทีมตาต้านะเป็นคนจัดนะฮะเดี๋ยวไปดูกันถึงบรรยากาศในงานละ
โอ้มีเครื่องบินด้วยทุกคน
ดูงะอ๋อ
โคตรเฟี้ยวมีแต่คนมองรถเรา
อ๋อรถเราเฟี้ยวรถเราไม่เหมือนใครอยู่แล้ว นี่สามล้อ รถจับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีครับ
พี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
<laughs>
อืมโอ้โหเว้ย เดี๋ยววิธีเอารถลงครับ ลงง่ายๆเลย
ปล่อยเลย
ปึ๊บ
อ่ะ
นี่ บัญชีสามห้าศูนย์
ยังไม่เสร็จเลยนะ ยังเหลือเยอะเลย
เราก็
เหลือรายละเอียดเยอะมาก อันนี้ก็ยังไม่ทำสติ๊กเกอร์ก็ยังไม่ทำ ไม่ทำอีกเยอะเลย
เราก็เอามาโชว์ก่อนไง
อ่าต้องต้องมาต้องมาของมันต้องมา
เอ ที ซี นะครับ รุ่นนี้มีโชคแล้วนะครับ นี่
ย่า
สวัสดีครับ
เป็นไงพี่รถมาแบบไม่ขาดสายนะ
ยินดีแน่นอนครับพี่เดี๋ยวมีมาอีกแน่นอนครับ
โอ้เอาเรื่องอะ อันนี้คืองานครั้งแรกจริงๆใช่ไหม
ครั้งแรกของประเทศไทยเลยครับพี่
โอ้โหนี่ครั้งแรกพี่ดูรถดิมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยอะ
แน่นอนเชิญครับ
โอ้โหเดือดเดือดสวัสดีครับ
เชิญครับ
มาจากไหนครับพี่
พระประแดงครับ
พระประแดงว้าววัยรุ่นพระประแดงครับผม ทยอยมาเรื่อยครับสวัสดีครับพี่มาจากไหนกันครับพี่
นนทบุรีครับพี่
นนทบุรีวัยรุ่นนนทบุรีโย่ สวัสดีครับโอ้โหแต่ละคันนะ เดือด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 สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ ดูนะฮะแต่ละคันนะ นี่มัน บอกเลยงานนี้โคตรเดือดนะทุกคน ยังมีไม้ด้วยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับมาจากไหนครับพี่
มาจากนนท์ครับ
นนท์เหมือนกันโอเคนี่ที่คือทีมงานนนทบุรีเลยวันนี้
ใช่ครับ นนท์ครับมีนครปฐมด้วยพี่นครปฐม
ยอด ครับผมด้วยอ๋อรวมๆกันมาพี่เนาะ
นครปฐมกับนนท์เนี่ย ใช่ครับเดี๋ยววันนี้จอยกันครับพี่
โอเครอชมครับพี่ จัดไปครับ ตอนนี้ก็งาน Bike Life ฝนตกครับทุกคนจากครั้งแรกก็ฝนตกเลยแล้วก็ยืนตากฝนกันเล่นๆกันน่ะโอเคเดี๋ยวรอฝนเบาหน่อยนิดนึงเดี๋ยวก็เชื่อผมเถอะยังไงก็ยกกัน เชื่อดิยังไงก็ยกกัน
ไม่พี่เราเรามายืนตากฝนทำไม
ฮะ เออ
<laughs> ทำไมเราไม่เข้าไปในร่มอ่ะ
ยกเลยปะล่ะ
เฮ้ย เอาจริงเหรอ
อ่าตอนนี้ก็ช่วงบ่ายสามกว่าฝนก็หยุดตกแล้วแต่ก็ยังมีปล่อยๆบ้างเล็กน้อยนะฮะแล้วก็เส้นทางก็อย่างที่เห็นเลยเละเละมากแต่ก็ยังยกกันเดือดอยู่นะ
มัน
ไม่มีอุปสรรคเลย
มันไม่ใช่ปัญหาของพวกเราพี่
ยังไม่มีปัญหาป่ะ
ฝนทำอะไรพวกเราไม่ได้อยู่แล้ว
ไอ้มึงอะตัวดีเลย
<laughs>
ดีเลย ดูแต่ละคนเนี่ย
คนเยอะแล้วพี่
อ่ามามาเยอะแล้ว
เต็ม
เนี่ยจันแบงค์ระวังแตกไม่จ๋าไม่จ๋า เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้
โอ้ยยกหนึ่งด้วย
ยเอ้ย
ยกยกหนึ่งด้วยโคตรเฟี้ยว